กวางตัวหนึ่งลองเดินตามมันไปดูสิมันก็พามาเจอกับหญิงสาวหัวขาวคนหนึ่งเออ นอนสลบฟุบอยู่กลางป่า ทุกทีเฮียไอ้สัตว์ ไอสัตว์เอ้ย เจออีองค์หญิงไม่ถึงห้านาทีเอาอีกแล้ว ตาลุงหนวดเฟิร์มนอนฟุบกลางป่าไม่มี เคยย้าย หญิงสาวหัวขาวงุงี้น่ารักกลางป่ามีไม่ใช่ไอสัตว์ เจออีกแล้วไอ้สัตว์ เมียใหม่ เธอยะถูมือแล้ว โปเกมอนตัวใหม่ ไอ้คนเนี้ย แน่ๆเลยอ่ะ เธอยะถูมือแล้ว โปเกมอนตัวใหม่ไอ้คนเนี้ย แน่ๆเลยอ่ะมันวิ่งเข้าไป